สวัสดีครับ มื้อนี้มาเสนอเมนูป่นเห็ดฟางครับ เมนูอีสานบ้านเฮา กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเริ่มขั้นตอนการทำเลยครับ นำเห็ดฟางของเฮาลงไปย่างให้หอมนะครับ ตามด้วยพริกหอมกระเทียม หน้าตาออกมาก็สิได้ประมาณนี้ครับ ตามคอนเซปต์ของเฮาครับ เติมบักข้าวหมักก่อน นำพริกหอมกระเทียมของเฮาลงไปโขลกครับ ละเอียดหยาบตามใจพี่น้องเลยเด้อครับ จากนั้นก็ตามด้วยเห็ดฟางของเฮาครับ โขลกส่วนผสมให้เข้ากันครับ ตามด้วยผงนัว น้ำปลาร้านิดนึงครับ ต้นหอมผักชีใส่ลงไป โคเล่ให้เข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตักเสิร์ฟได้เลย หอมเห็ดฟาง หอมเครื่องเทศมากเลยครับ เมนูนี้ เห็นแล้วก็คิดฮอดบ้านเฮาเนาะ มากินข้าวนำกันครับพี่น้อง